พี่นิรันดร์เคยอยู่เมืองนอก พี่นิรันดร์น้องนิรันดร์ต้องรู้เนาะ เราเราต้องตามไปตาม ไปตามอย่างกับเขาเอิญ ไปตาม ไปตามโลกที่มันหมุนหมุนเวียนอยู่เนาะ มีแต่นอนอย่างเดียวก็ไม่ไหวเด้อพักมือพักผ่อนก็ได้ ครับหน้าหนาว ทรหดสุดๆครับ แต่เราก็ต้องอยู่ต้องทนเนาะพี่มิตร เอาอีหลีได้พี่มิตรภาพ ไม่ เหนื่อยแล้วอ่ะ ไม่ส่งถึงบ้านนะต้องทำกับข้าวก่อน พี่มิตรภาพขอบคุณมากๆแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มิตรภาพไป เออ เออ น้องนิรันดร์ อยู่ทางเหนือไหมตอนน้องนิรันดร์ ทางเหนือมันจะรู้จัก น้องนิรันดร์รู้จักอ่า เมืองไอ้นั่นไหมล่ะเมืองอ่า ดัมเมิลอ่ะดัมเมิล รู้จักไหม ดัม ไม่ก็มาทางเกิดเซนอ่ะ น้องนิรันดร์รู้ไหม แต่ว่าเมืองนอกไม่มีสังกะสีก็มีอยู่เด้อ เห็นปะ เห็นสังกะสีปะ หนาวหนาวหนาว ทรมานจริงๆ ไม่ได้ยิน ได้ยินไม่ชัดครับ เอ่อเมือง อ่าน้องน้องน้องเรียนรู้จักเอ่อแคสเตียนเซนไหม แคสเตียนเซน คาสเตียนเซน หรือไม่ก็เมืองดรัมเมน รู้จักเนาะ รู้จักแคสเตียนเซนใช่ไหมถ้าน้องนิรันดร์ขับมาจากออสโลออสโลเมืองหลวงน่ะ มันจะต้องผ่านเมืองอ่า เมืองดรัมเมนพอเมืองดรัมเมนมา มาแล้วก็จะมาเมือง ทันสบาย แล้วก็จะไปเมืองลา ครับแมน เนี่ยพี่อยู่ไม่ไกลจาก พี่อยู่ไม่ไกลจากเมืองดับดรัมเมนเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจาก แต่เมืองคริสเตียนเซนน่ะ ไกลมากบอกให้พี่น้อง ถ้าถ้าน้องนิรันดร์ไปเมืองคริสเตียนเซนน่ะ มันจะผ่านเมืองที่แต่จากเมืองแคสเตียนเซน ประมาณสามร้อยกว่ากิโลเกือบสี่ร้อย ไกล บอก บอกให้รู้ว่าคือบอกให้รู้เมืองเมืองใหญ่ๆไง เพราะว่าถ้าถ้าเรา เมืองเล็กๆเราจะไม่ค่อยรู้กันเนาะถ้าเราไม่ได้ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ได้มาเลย แต่ถ้าบอกเมืองใหญ่ๆอะไรจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ไง